สวัสดีครับหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมไผ่สีทองนะครับ หรือว่าไผ่เฮี้ยเหลืองนะครับ อันนี้จะเป็นตระกูลไม้เฮี้ยนะครับ หรือไผ่เฮี้ยไผ่สีทองนะครับ จะมีสีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบทดลองในการตัดลำติแก่ๆนะครับเราสังเกตง่ายๆเลย ถ้าว่าอันต้นอ่อนมันจะมีกาบนี่เนาะอันนี้กาบมันบ่มีละ กาบมันหายไปละ จะลองตัดไป ลองเอาไว้ทำขลุ่ยดู อันนี้ป้องมันก็จะสั้นหน่อย เดี๋ยวหาวิธีทำให้มันได้ป้องครึ่งนะครับ ก็จะมีเล็กน้อยๆอย่างนี้นี่น้อยแบบนี้ ตัวสีงามแล้วก็ปล้องตรงงามนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับได้แล้วหนึ่งต้นนะครับ ต้นหนึ่งผมก็ตัดได้มาสองต้นนะครับ อันนี้เหลือที่แก่ๆไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวเราก็จะลองเอาไปตัดแล้วก็แยกดูว่ามันจะสามารถทำขลุ่ยได้ก่อนนะครับ รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ จากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับผม สวัสดีครับ